สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายวิชาภาษาไทยค่ะ กับคุณครูหนุ่ยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องคำพ้องรูป พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาเรียนเรื่องคำพ้องรูปนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักคำพ้องรูป เรามาดูคำพ้องก่อนนะคะคำพ้องก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน หรือออกเสียงเหมือนกัน แบ่งเป็น3ชนิดดังนี้ 1. คำพ้องรูป 2. คำพ้องเสียง 3. คำไวยพจน์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำพ้องความ คำพ้องรูปก็คือ เขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกันนะคะ ในการอ่านจะสังเกตเห็นว่าคำที่เรายกมา รูปเหมือน นะคะ ก็คือ พ้องรูปก็คือรูปเหมือนที่เหลือก็คือแตกต่างทั้งเสียงทั้งความหมายนะคะ เรารู้จักคำพ้องรูปเสร็จแล้วทีนี้เรามาสังเกตนะคะ ลักษณะคำพ้องรูปที่สามารถสรุปได้ง่ายๆอยู่3ลักษณะ 1. เขียนเหมือนกัน 2. ออกเสียงต่างกัน 3. ความหมายต่างกัน เห็นไหมคะว่าถ้าพ้องรูป ก็คือรูปเหมือนแค่นั้นนะคะ คิดง่ายๆนะคะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะกอไก่รอเรือสระอีเขียนเหมือนกัน แต่ว่าจะอ่านต่างกันก็คือคำแรกนะคะ อ่านว่ากรี ความหมายก็คือ กระดูกแหลมที่หัวของกุ้ง ต่อไปกอไก่รอเรือสระอีเหมือนกันอ่านว่ากะรีนะคะ หมายถึงช้าง ต่อไปมาดูตัวอย่างที่คุณครูยกมานะคะคำที่สองก็คือคำว่า สอเสือรอเรือสระอะ คำที่หนึ่งอ่านว่าสะนะคะ หมายถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่ คำที่สองหมายถึง สอเสือสระอะนะคะ อ่านว่าสละ ความหมายก็คืออักษรแทนเสียงสระอะ อย่างเช่น สระอะสระอา อย่างนี้นะคะสระอิสระอี เห็นไหมคะว่าคำเหมือนกัน เขียนเหมือนกัน แต่เวลาอ่านจะอ่านต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูคำศัพท์ต่อไปที่ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือ ปรักนะคะคำแรกอ่านว่าปรักหมายถึงเงิน คำที่สอง ก็เหมือนกันนะคะ เขียนเหมือนกันทุกอย่างเลยปอปลารอเรือนะคะแม่นกะกอไก่ก็อ่านว่าปะระ ความหมายก็คือหัก คำว่าปักเป้านะคะปักเป้านี่ ปักเป้าปักกระเป้านะคะมาดูคำที่หนึ่งอ่านว่าปักกระเป้าก็คือชื่อปลานะคะชนิดหนึ่งนะคะต่อไปปักเป้าความหมายคือชื่อว่าวชนิดหนึ่งมีหางยาวเห็นไหมคะว่ารูปเหมือนกันทุกอย่างแต่ความหมายก็ต่างกัน ต่อไปมาดูคำศัพท์ที่คุณครูยกมานะคะเป็นคำสุดท้ายนะคะ คำว่า เพลา นะคะเพลาความหมายก็คือแกนสำหรับสอดในดุมรถนะคะแล้วก็เขียนเหมือนกันอีกแต่อ่านว่าเพลาหมายถึงเวลา ยังไงบ้างคะเรียนมาถึงนี้พอที่จะเข้าใจหรือยังนะคะเราก็ มาสรุป รวมกันนะคะด้วยกันนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะ คำพ้องรูปนะคะสามารถสรุปได้ดังนี้ก็คือเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกันและมีความหมายต่างกันในการอ่านนะคะจึงควรที่จะสังเกตนะคะแล้วก็ต้องระวังในการอ่านคำพ้องรูปและดูความหมายให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปก็มาดูกิจกรรมทดสอบความรู้นะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องคำพ้องรูปไปแล้ว คุณครูก็ มีกิจกรรมที่ทดสอบอยู่นะคะก็คือ2ตอนตอนที่1ก็คือให้นักเรียนเลือกคำพ้องในวงเล็บท้ายประโยคมาเติมลงในช่องว่างให้มีความหมายที่ถูกต้องนะคะจำนวน5ข้อนะคะสำหรับตอนที่2ก็ให้นักเรียนจับคู่คำพ้องรูปนะคะกับความหมายให้ถูกต้องตอนที่2จะมีจำนวน10ข้อนะคะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน เรียนเรื่องคำพ้องรูปง่ายไหมคะสำหรับวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นการเรียนรู้เรื่องคำพ้องรูปแล้วนะคะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ